สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากจากเอกสารที่ได้มานะครับ มาจากหนังสือ พุทธวจนะหมวดธรรมแก้กรรม หัวข้อ กายนี้คือกรรมเก่า ปฏิจจสมุปบาท คือไอแนวคิดที่ว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นเหมือนกรรมเก่ามัน มันมันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ ชวนคิดเหมือนกัน วันนี้เราก็เลยอยากจะมาลองทำความเข้าใจดูนะครับว่าทำไมในมุมมองพุทธศาสนาถึงมองว่ากายเป็นกรรมเก่า แล้วมันไปเกี่ยวกับเอ่อหลักปฏิจจสมุปบาท หรือวงจรทุกข์ดับทุกข์นี่ยังไง มาลองแกะกันดูครับ
ค่ะ ก็เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ ในทางพุทธปรัชญา การมองว่ากายเป็นกรรมเก่าเนี่ย มันเป็นการชี้ให้เห็นว่าร่างกายนี้เอ่อไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาในปัจจุบัน หรือเป็นของเราจริงๆนะคะ แต่มันเป็นผลมาจากอดีต
อ๋อ ในเนื้อหามีประโยคหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่บอกว่ากายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย และทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่น อันนี้คือตอกย้ำเลยว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของจริงๆเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ เนื้อหาก็อธิบายต่อนะคะว่าที่เรียกว่ากรรมเก่าเนี่ย ก็เพราะว่ากายนี้มันเป็นสิ่งที่แบบว่าถูกปรุงแต่งขึ้นมา
ครับคำในเนื้อหาคืออภิสังขตะ คือมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่มีเหตุปัจจัยประกอบสร้างขึ้นมา แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกได้คืออภิสัญเจตยิต แล้วก็รับรู้อารมณ์ได้ที่เรียกว่าเวทนียานะครับ สิ่งสำคัญก็คือ เน้นว่ามันเป็นผลไม่ใช่ตัวตนที่เราควบคุมได้หมด หรือเป็นของเราจริง ๆ
ครับครับ เข้าใจครับ แล้วถ้ากายเป็นผลแบบนี้เอ่อกลไกหรือว่ากุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการนี้คืออะไรครับ เห็นในเนื้อหาพูดถึงปฏิจจสมุปบาท บอกว่าอริยสาวกเนี่ยจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ผ่านปฏิจจสมุปบาท แล้วก็มีหลักการสำคัญว่า เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ ตรงนี้น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ปฏิจจสมุปบาทนี่คือหัวใจเลยค่ะ มันคือหลักการที่ว่าด้วยเรื่องเหตุปัจจัยต่อเนื่องกัน อธิบายว่าสิ่งต่างๆ มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะคะ แต่มันอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหมือนโดมิโนนะคะ ตัวหนึ่งล้มก็พาตัวอื่นล้มตามกันไป
อ๋อ เหมือนเป็นลูกโซ่ ประมาณนั้นเลยค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ เนื้อหาก็ไล่ลำดับการเกิดทุกข์ให้ดูเลย เริ่มจากตัวแรกคืออวิชชา ความไม่รู้เนี่ยแหละค่ะ เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร คือการปรุงแต่งความคิด
ครับ
แล้วสังขารก็เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ การรับรู้ต่อด้วยนามรูป กายกับใจ สลายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผัสสะ การกระทบ เวทนาความรู้สึก แล้วก็มาถึงตัวสำคัญสำคัญคือตัณหา ความอยาก อุปาทาน ความยึดมั่น ภพ ภาวะชีวิต ชาติ การเกิด แล้วสุดท้ายปลายทางของวงจรนี้ก็คือ ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาส หรือก็คือความแก่ ความตาย ความเศร้าโศก ความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งหลายนั่นเองค่ะ เนื้อหาสรุปว่าความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คือมันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องกันไปแบบนี้เลย
โอ้โห ฟังดูเป็นวงจรที่แบบว่าซับซ้อนแล้วก็ดูเหมือนจะวนไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วถ้ามันเป็นวงจรของการเกิดทุกข์แบบนี้ แล้วทางออกล่ะครับ มีไหม เนื้อหาได้บอกไว้หรือเปล่าครับ
บาทอธิบายเหมือนกัน แต่เป็นฝั่งดับ เนื้อหาบอกว่า เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชา คือพอตัวต้นเหตุคือความไม่รู้มันดับ จึงมีความดับแห่งสังขาร
อ๋อ ดับที่ต้นเหตุ
ใช่ค่ะ พอดับที่ต้นทาง ปัจจัยต่อๆมาในสายโซ่มันก็ดับตามกันไปเป็นทอดๆเลย ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงเพราะมีความดับแห่งชาติ นั่นแลชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น คือพอดับเหตุได้ ผลคือความทุกข์ทั้งปวง มันก็ดับตามไปด้วยตามหลักเหตุปัจจัยเดียวกันค่ะ เนื้อหาก็ย้ำว่าความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการทำความเข้าใจปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะมันอธิบายทั้งฝั่งเกิดทุกข์แล้วก็ชี้ทางดับทุกข์ด้วย แล้วทีนี้เอ่อร่างกายที่เป็นกรรมเก่าที่เราคุยกันตอนแรกสุด มันมาอยู่ตรงไหนในภาพรวมนี้ครับ
มันเชื่อมกันโดยตรงเลยค่ะ ร่างกายหรือกรรมเก่าที่ว่าเนี่ยก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในวงจร หรือโซ่ตรวนของปฏิจจสมุปบาทนี่แหละค่ะ อาจจะอยู่ในช่วงที่เป็นนามรูปหรือสลายตนะอะไรแบบนั้น คือมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยจากอดีต มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเกิดดับของทุกข์ที่มีอวิชชากับตัณหาเป็นตัวขับเคลื่อนหลักๆ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจปฏิจจสมุปบาทตามที่เนื้อหากล่าวถึงเนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญที่จะให้เราเห็นธรรมชาติจริง ๆ ของกายและใจ เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนถาวร ไม่ใช่ของเราจริง ๆ แล้วก็จะเห็นกระบวนการเกิดดับของทุกข์ทำให้เราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นผิดๆแล้วก็มองเห็นทางปฏิบัติเพื่อคลายทุกข์ได้ค่ะ
ครับ พอจะเห็นภาพรวมชัดขึ้นแล้วครับว่าทำไมถึงบอกว่ากายเป็นกรรมเก่า มันคือการมองผ่านเลนส์ของปฏิจจสมุปบาทนี้เอง เป็นคำอธิบายที่เชื่อมโยงเหตุผลได้เป็นระบบดีครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งก็มาจากเนื้อหานี่แหละค่ะ ในเมื่อเนื้อหาบอกว่าอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ท่านใช้วิธีพิจารณาหลักปฏิจจสมุปบาทนี่แหละ เพื่อทำความเข้าใจ เราก็อาจจะลองนำมาปรับใช้นะคะ ลองหันกลับมาสังเกตประสบการณ์ของตัวเองในแต่ละขณะดูอย่างมีสติ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้สึก หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราเนี่ย การสังเกตบ่อยๆ อาจจะช่วยให้เราเริ่มเห็นการทำงานของเหตุปัจจัยเหล่านี้ ในชีวิตจริงของเราก็ได้นะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นแนวทางในการฝึกฝน เพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ตามที่เนื้อหานี้ได้ชี้แนะไว้อะค่ะ